เรียบร้อย หมดแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC พี่น้องสาวลาวเฮาแล้วก็ FC พี่น้องสาวฝั่งไทยนำเด้อจ้า มื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับซองน้องหล่าสไตล์สาวลาวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้น้องหล่าก็สิมาต่อพี่น้องเมื่อวานนี้น้องหล่าจักหน่อไม้แล้วก็แซ่หน่อไม้ใส่น้ำแล้วก็แซ่ใส่เกลือนะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องหล่าก็สิมาคั้นหน่อไม้ส้มพี่น้อง มาเบิ่งวิธีเฮ็ดหน่อไม้ส้มของน้องหล่าเด้อ มื้อนี้น้องหล่าสิมาต่อคลิปเก่าเมื่อวานนี้พี่น้องเนาะเมื่อวานนี้น้องหล่าจักหน่อไม้แล้วก็
มัดแม่
แซ่หน่อไม้เนาะพี่น้องใส่น้ำเกลือวันนี้น้องหล่าสิมาคั้นหน่อไม้เด้อสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้องนี่ หน่อไม้ขาวจวดหลวดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาแช่น้ำฝนแล้วก็เอาน้ำเกลือใส่หน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าให้มันมีความขาวแล้วก็ความอ่อนของหน่อไม้เนาะพี่น้องกับการที่เฮาแช่น้ำกับที่ใส่น้ำเกลือหั้นนะพี่น้องจะเฮ็ดให้หน่อไม้ของเฮาขาวแล้วก็อ่อนจวดหลวดพี่น้องนี่ เดี๋ยววันนี้น้องลาสิพาพี่น้องมาคั้นหน่อไม้ส้มเนาะมาเบิ่งวิธีคั้นหน่อไม้ส้มแบบใดจังสีกินแซ่บแล้วก็จังสีขาวจังสีแบบมันบ่ดำเนาะบางคนเนาะเจอปัญหาเกี่ยวกับเฮ็ดหน่อไม้ส้มบางคนจะเฮ็ดแบบว่ามันดำเนาะพี่น้องดำแล้วก็เน่าเนาะเบิดปัญหาเบิดนี้น้องลาสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเลยจ้าว่าเฮ็ดแนวใดมันจังบ่เน่าแล้วก็จังบ่ดำเนาะพี่น้องนี่น้องลาสิมาเฮ็ดเลยจ้า
น่ารัก
โอเคจ้าทุกคนตอนนี้น้องหลานก็สิมาคั้นหน่อไม้ส้มเด้อนี้เนาะนี่หน่อไม้ส้มจักมันสิเป็นจังใดพี่น้องเพราะว่าอีแม่เพิ่นเอาน้ำออกแต่เช้าเลย เพิ่นถอกน้ำออกแต่เช้าเลยจ้ะพี่น้อง น้องหลาคิดว่าเพิ่นยังบ่ทันเอาออก นี่เฮาสิมาคั้นหน่อไม้ส้มเด้อเฮาก็สิมา เอาเกลือใส่เนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงแล้วหั่นน้องหลาสิใส่ข้าวสารนำเด้อถ่ายให้แน่ว่าเด้อ นี่อันนี้คือเกลือของเฮาจ้าเฮาสิมาใส่เกลือแล้วเราก็สิคั้นๆเนาะพี่น้องบัดนั้นเราจึงสิใส่ข้าวสารนำเด้อจ้า นี่มัน2 นาทีปิดมันปิดท้ายทำไมเนาะ นี่ก่อนอื่นว่าเราก็สิมาคั้นเนาะพี่น้องเพราะเราใส่ นี่เราใส่เกลือแล้วเราก็สิมาคั้นเด้อจ้ะ
เกลือ
คั้นให้มันได้ที่ได้ทางนะจ๊ะพี่น้องให้มันอ่อนๆแล้วเราก็ สิซิมเนาะถ้ามันเค็มโพดเราก็ อันนี้เนาะพี่น้องเราแบบใส่แบบพอดีนะพี่น้องบ่ต้องใส่เค็มหลายบ่ต้องแบบมันจางหลายถ้ามันจางมันจะสิเน่าได้เด้อจ้ะพี่น้อง ตอน
มีทำไม ถ่ายเถอะ
ของมันตา2 นาทีปิดจุดท้ายแก
ถ่ายเนี่ยทำไม
เอาโอเค
ปีสามเนี่ยก็ถ่ายเถอะ
เรเล็กซองดึกดะนี่จุดท้ายก็จะปิดจุดท้ายจะไม่เข้าใจ มาพี่น้องมาสืบต่อเรื่องของเฮาบัดนี้พี่น้อง เฮาสิมาคั้นหน่อไม้ส้มมื้อนี้พี่น้อง เฮาขอเฮ็ดเอานะพี่น้องเนาะหน่อไม้ส้มนี่เฮ็ดใส่หยังก็ได้นะพี่น้อง อันนี้นะเป็นหน่อไม้ส้มหน่อไม้ไร่เด้อจ้าอันนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นหน่อไม้ไผบ้านแล้วก็บ่แม่นหน่อไม้เค้กเนาะพี่น้องอันนี้จะเป็นหน่อไม้ไร่ของเฮาเด้อจ้าอีแม่ไปหามื้อวานนี้พี่น้องน้องหลากะจักมื้อวานนี้จักหน่อไม้แล้วก็แช่ไว้นำพี่น้องเอ๋ยว่าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ล่ะจ้า
ยังไม่เที่ยวแล้ว
หน่อไม้ส้มนี่ไว้กินยามแลงเด้อจ้ากินกับป่นกบป่นเขียดก็ได้หรือว่ากินกับปิ้งกบปิ้งเขียดก็แซ่บพี่น้องปิ้งปูปิ้งปลาเนาะ เฮาก็สิมาคั่นเรื่อยๆจ้า คั่นได้ที่ได้ทันแล้วเฮาก็จั่งสิเอาข้าวสารใส่น้อยหนึ่งพี่น้อง เพื่อเป็นความขาวนะพี่น้องและให้หน่อไม้ส้มมันอ่อนพี่น้อง
มาเบอร์เอาไปเกอื่นนะโอเคนะ
น้องหลาก็ใส่เกลือนิดนึง
จะไปเสือมันชวนก็ตีครองก็นึกตีครองละ
นี่พี่น้อง เฮาก็สิมาคั่นให้มัน
ขึ้นง่าย
เข้ากันนะจ๊ะพี่น้อง
ว่างว่าประมาณดาเก้าโมง10 โมง
นี่ คั่นหน่อไม้ส้มมื้อนี้พี่น้อง
ที่พนันดา นำลำพนันดา
นี่ คั่นให้มันอันนี้เลยจ้ะพี่น้อง
ประเทศนี้เหรอดังดี
พิซซ่า
โอ้
โรบคาสุภาจะเอ ดู
คั่นเรื่อยๆคั่นเรื่อยๆจ้าบัดนี้น้องหลาก็สิซิมแล้วจ้ะพี่น้อง
ดู
ซิมมันสิเป็นจั่งใด ยังบ่เค็มเด้อพี่น้องใส่อีกหน่อยหนึ่งเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เยี่ยม คั่นอีกจ้า คั่นจนให้มันอันนี้จ้ะพี่น้องมันจั่งสิขาวจวดหลวดว่าซั่น
What's up?
มันจั่งสิแซ่บเนาะพี่น้อง
โอเคค่ะอันนี้มันตีแล้วเลย
โปมเอาข้าวสารให้ข่อยในโปมกำหนึ่ง
มันไม่จะเลี้ยงก็ไม่จะเลี้ยงได้
มีดาเบรดค่ะ
ใครละเดี๋ยว
ใส่ไพ่ไปบอก มา หน่อยได้แล้วได้แล้ว บัดนี้พี่น้องเราสิใส่ข้าวสารหน่อยนึงนะจ๊ะ ใส่ข้าวสารนำเนาะ
อย่างไรล่ะ
ให้มันขาวจ้ะพี่น้องให้มันขาวจวดหลวดว่าซั่น
ตัวอะไรข้าวดิ ถึงหลัง
เนี่ยก็คั่นเนาะพี่น้องเนาะ คั่นแล้วน้องหลาก็สิมาใส่กระปุกเด้อจ้ะพี่น้อง ปิดนะ ถ่ายทำไมเกิดถ่ายบดรงมาเยี่ยมได้ไหมตาแล้วเหรอ ถ่าย เอาละพี่น้องตอนนี้น้องหลากับคั้นหน่อไม้ส้ม เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะคั้นหน่อไม้ส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้พี่น้องบัดนี้น้องหลาก็สิมาใส่กระปุกของเฮาเลยจ้ะพี่น้อง ใส่กระปุกนี่จ้ะพี่น้องอันนี้กระปุกที่แบบอีเมลเราล้างแล้วเด้อจ้ะ เฮาก็สิเอาหน่อไม้ส้มที่เฮา นี่เนาะที่เฮาคั้นแล้วเฮาก็สิมาใส่
กระปุก
ใส่กระปุกของเฮาจ้ะพี่น้อง
เปิดหม้อไม่มีข้าวสุกแล้วมาเปิดกระปุกไม่มีข้าวสาร
นี่เฮาก็ใส่แล้วเฮาก็สิยืนๆว่าซั่น
หยุดหยุด
<laughs> เฮ็ดหน่อไม้ส้มแบบง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดสูตรน้องหลารับรองว่าบ่ดำบ่เน่าเด้อจ้ะพี่น้อง3 มื้อกินได้ โอเค
อี
3 มื้อกินได้นะจ๊ะพี่น้องรับรองว่าแซ่บแฮง นี่มันยังบ่ทันเต็มจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิมายัดยัดยัดใส่เนาะพี่น้องให้มันแน่นแอนแตนเลยจ้ะพี่น้อง
อันตัก
นี่ เฮาก็สิมาเฮ็ดจังซี่เด้อ
ออกแค่ค่ะ
รับรองว่าบ่ดำแล้วก็บ่เน่านะจ๊ะพี่น้องรับรองว่าสีขาวเลยจ้ะพี่น้องจ้ะบัดนี้เนาะเฮาก็สิมาถอกน้ำใส่บัดนี้พี่น้องบาดสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เฮาก็สิมาถอกน้ำใส่แล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดจังซี่อีกแล้วพี่น้องให้น้ำมันกายหน่อไม้ส้มของเฮานะพี่น้องมันจังสิบ่เน่าแล้วก็มันจังสีขาวนะพี่น้อง แล้วเฮาก็เอาฝามาปิดเลยจ้า เรียบร้อยนี่
นอน
มื้อนี้พี่น้องเฮาก็ได้หน่อไม้ส้มเนาะยังบ่ทันเต็มกระปุกจ้าพี่น้องได้แต่ครึ่งกระปุกเท่านั้นเองจ้าพี่น้องที่แรกมันก็หลายอยู่ได้พี่น้องเอ๋ยหน่อไม้แต่ว่าเฮามาคั้นมาหยังมันก็ได้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อหน้าเฮาก็สิมาหาใหม่แล้วก็ใส่ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
นักมวยไทย นี่มวยไทย
สำหรับคลิปมื้อนี้น้องหล่าก็
ดามวยลาว
พาพี่น้องมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องพาพี่น้องมาคั้นหน่อไม้ส้มเนาะตามสูตรของน้องหล่าเลยจ้าพี่น้องก่อนอื่นเฮาก็
มวยไทยโบราณ
หาหน่อไม้แล้วก็มาจักหน่อไม้เฮาก็เอาไปแช่น้ำคืนหนึ่งเนาะพี่น้องหลังจากนั้นเฮาก็เซอะน้ำออกมาแล้วเฮาก็เย็นน้ำตัวเก่าออกเนาะพี่น้องบัดนั้นเฮาก็ มาใส่เกลือเฮาก็บ่ต้องใส่น้ำอีกเด้อจ้ะถ้าเฮาใส่น้ำอีกมันจะสิบ่แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องมันสีดำเนาะเฮาก็บ่ใส่น้ำอีกแล้วเฮาก็สิมาคั้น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 ให้มันได้กันให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเฮาใส่เกลือแล้วก็ใส่ข้าวสารหน่อยนึงหลังจากนั้นเฮาก็มาใส่กระปุกจังซี่เลยจ้ะพี่น้องกระปุกแนวใดก็ได้แล้วแต่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เป็นที่เรียบร้อยเนาะและสุดท้ายเฮาก็สิมาได้หน่อไม้ส้มหน้าตาก็สิประมาณนี้นะจ้าพี่น้องจ้า ถ่ายเดี่ยงกับคลิป โอเคแล้วจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องหลากก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วจ้าเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหลาคือเก่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้า
ไลค์แชร์ เรากดติดตามเป็ดเจีย
วันนี้ก็สิขอตัว <laughs> วันนี้น้องหลาก็สิขอตัวไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย